สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยาม News Plus นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นข่าวต่างประเทศที่หลายคนติดตามกันอยู่ แต่ก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้มันซับซ้อนจังเลย นั่นก็คือเรื่องของสงครามในยูเครนค่ะ ทำไมสงครามถึงได้ยืดเยื้อยาวนานขนาดนี้ แล้วทำไมการเจรจาสันติภาพที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆ ถึงไม่เกิดขึ้นจริงสักที วันนี้เราจะมาค่อยๆ คุยกันให้เข้าใจง่าย ๆ ขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณวินยัตผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความกระจ่างกับเราในเรื่องนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ ถึงสาเหตุที่ทำให้สงครามยังคงดำเนินต่อไป โดยจะดูจากทั้งสถานการณ์ในสนามรบจริง ๆ ปัญหาภายในของยูเครนเอง แล้วก็บทบาทของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาด้วย งั้นขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ที่เชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันทำไมการเจรจาหยุดยิงมันถึงดูห่างไกลเหลือเกินคะอะไรคืออุปสรรคสำคัญที่สุดเลยคะตอนนี้
ครับ ถ้าจะให้ตอบแบบเอ่อตรงประเด็นที่สุด อุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องดินแดนครับ มันเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมกันไม่ได้เลยจริงๆ
ยอมกันไม่ได้
ใช่ครับ คือทางยูเครนก็ต้องการดินแดนทั้งหมดคืน แต่รัสเซียก็ประกาศผนวกดินแดนไปแล้ว แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะคืนให้เลยแม้แต่น้อย มันเลยเป็นเหมือนทางตันนะครับ ที่ไม่มีจุดร่วมให้เริ่มคุยกันได้เลย
ซึ่งพอมาดูสถานการณ์ในสนามรบจริง ๆ ตามข้อมูลที่เรามี มันก็ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะว่าทำไมรัสเซียถึงไม่รีบร้อนที่จะเจรจา
ถูกต้องเลยครับ เพราะตอนนี้ต้องยอมรับความจริงว่าเอ่อยูเครนกำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างหนักในสนามรบ ยิ่งสงครามยืดเยื้อออกไปเท่าไหร่เนี่ย ยูเครนก็มีแต่จะเสียดินแดนมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยครับ
ในเอกสารก็พูดถึงการเสียเมืองโพครอฟในแคว้นโดเนตสก
ใช่ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เสียเมืองเดียวนะครับ การเสียเมืองนี้มันเหมือนเปิดประตูให้รัสเซียรุกคืบยังเมืองอื่นๆ ต่อไปได้อีก
อืม แต่เราก็ยังเห็นข่าวอยู่นะคะว่ายูเครนใช้โดรนโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้เหมือนกัน อันนี้มันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยหรอคะ
เอ่อถ้าในภาพรวมของสงครามจริง ๆ ต้องบอกว่าแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับ มันอาจจะเป็นชัยชนะในเชิงสัญลักษณ์ สร้างความปั่นป่วนได้บ้าง
อ๋อ
แต่ไม่ได้ช่วยให้ยูเครนยึดดินแดนที่เสียไปกลับคืนมาได้เลยครับ ในทางกลับกันสิ่งที่ยูเครนกำลังสูญเสียอย่างหนักและน่าเป็นห่วงกว่านั้นก็คือกำลังพลครับ
กำลังพล
ครับ ทหารมีน้อยกว่ารัสเซียมากอยู่แล้ว และยังต้องเอ่อล้มตายบาดเจ็บเพิ่มขึ้นทุกวัน
ตัวเลขในเอกสารนี่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าในแนวหน้าบางจุดเนี่ยรัสเซียมีทหารมากกว่ายูเครนถึง สามถึงแปด เท่าตัวเลย
ใช่ครับ แล้วนั่นยังไม่รวมเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์อีกนะ
ค่ะ
คือรัสเซียมีความได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆ ทั้งระเบิดสมัยใหม่ โดรน โดยเฉพาะปืนใหญ่ มีข้อมูลว่ารัสเซียมีกระสุนปืนใหญ่มากกว่ายูเครนถึง ห้าถึงเจ็ด เท่าตัวเลยครับ
โอ้โห
ในสงครามที่เน้นการยิงถล่มกันแบบนี้ ใครมีปืนใหญ่มากกว่า ก็เหมือนคุมเกมได้ทั้งหมดครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยนะคะว่า เวลา กลายเป็นอาวุธของรัสเซียไปแล้ว ยิ่งยื้อนาน ยิ่งได้เปรียบ
ถูกเพ่งเลยครับ นั่นคือเหตุผลที่รัสเซียเชื่อว่า เวลาอยู่ข้างเรา เขาไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเจรจาในตอนนี้ เพราะทุกวันที่ผ่านไปสถานะของเขาในสนามรบมีแต่จะแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ยูเครนก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆครับ
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ปัญหาที่แนวหน้านะคะ เหมือนว่าปัญหาภายในของยูเครนเองก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ แล้วก็กัดกร่อนยูเครนมานานแล้ว แต่ในภาวะสงครามเนี่ยมันยิ่งส่งผลร้ายแรงมากขึ้นไปอีกครับ ในข้อมูลที่เรามีก็พูดถึงข่าวอื้อฉาวเรื่องการทุจริตเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ
ที่มีคนใกล้ชิดประธานาธิบดีเซเลนสกี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ มูลค่าก็มหาศาลมาก ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร
โห เงินจำนวนขนาดนี้ถ้ามันไปไม่ถึงทหารที่แนวหน้าจริง ๆ มันก็มันก็บั่นทอนกำลังใจน่าดูเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันบั่นทอนความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงเลย ทั้งจากประชาชนในประเทศเอง แล้วก็จากพันธมิตรที่ส่งเงินมาช่วย เรื่องนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อตัวประธานาธิบดีเซเลนสกี้โดยตรงเลยครับ
อืม ทีนี้พอเราตัดภาพมาที่ฝั่งรัสเซียบ้างนะคะ หลายคนเคยคิดว่ามาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกเนี่ย จะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียพังไปเลย แต่จากข้อมูลที่เรามี เหมือนมันจะไม่เป็นอย่างนั้น
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของสังคมรัสเซียที่สูงกว่าที่คาดการไว้เยอะเลย
ปรับตัวยังไงคะ
คือพอเขาพึ่งพาสินค้าจากตะวันตกไม่ได้ เขาก็หันกลับมาเน้นการผลิตเพื่อใช้เองในประเทศมากขึ้น
อ๋อ
ซึ่งมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในไปในตัว
แล้วเรื่องการค้าขายกับต่างประเทศล่ะคะ
เขาก็แค่หันไปอีกทางครับ เมื่อค้าขายกับชาติตะวันตกไม่ได้ ก็หันไปค้าขายกับชาติตะวันออกแทน
อย่างจีนอินเดีย
ใช่เลยครับ ซึ่งก็เป็นตลาดขนาดมหึมาที่รออยู่ ตัวเลขการค้าระหว่างรัสเซียกับสองประเทศนี้ พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยครับ
ก็คือมาตรการคว่ำบาตรอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำให้รัสเซียล้มลงได้
ถูกต้องครับ ผลก็คือรัสเซียยังคงมีรายได้มาหล่อเลี้ยงกองทัพ แล้วก็ทำสงครามต่อไปได้ ไม่ได้จนตรอกอย่างที่ใครๆคาดไว้เลย
สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันเลยยิ่งชี้ไปว่าจำเป็นต้องมีคนกลางจากภายนอกเข้ามาช่วย แต่พอเรามาดูบทบาทของสหรัฐอเมริกามันกลับยิ่ง ยิ่งดูซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อเราดูแผนสันติภาพสองฉบับที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย เริ่มจากแผนที่มาจากฝั่งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เรียกว่าแผน ยี่สิบแปด ข้อ
ค่ะ แผนนี้สรุปง่ายๆ คืออะไรคะ
สรุปแบบสั้นที่สุดเลยนะครับ คือเป็นแผนที่บีบให้ยูเครนต้องยอมรับความพ่ายแพ้โดยพฤตินัย
ยอมแพ้
ครับ คือต้องยอมเสียดินแดนที่รัสเซียยึดไปทั้งหมด แล้วก็ต้องล้มเลิกความคิดที่จะเข้าร่วมนาโต้ไปตลอดกาล
ฟังดูก็เหมือนเป็นการยอมจำนนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ไม่แปลกใจเลยที่พอแผนนี้หลุดออกมา ทั้งยูเครนทั้งยุโรปปฏิเสธทันที เพราะมันเท่ากับมอบชัยชนะให้รัสเซียเลย
แล้วก็เลยมีอีกแผนหนึ่งออกมาตอบโต้
ครับ หลังจากนั้นไม่นานฝั่งยุโรปกับยูเครนก็เลยออกแผนของตัวเองมา เรียกว่าแผน สิบเก้า ข้อ ซึ่งเนื้อหาก็คือพลิกกลับทุกอย่างจากแผนของทรัมป์เลย เป็นการประกาศจุดยืนว่าจะไม่ยอมแพ้ จะสู้ให้ถึงที่สุด
แต่มันก็น่าสังเกตนะคะว่าแผน สิบเก้า ข้อนี้มันดูไม่ค่อยสอดคล้องกับความจริงในสนามรบเท่าไหร่เลย เหมือนเขียนจากมุมมองของผู้ชนะ ทั้งๆที่ความจริงกำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายอยู่บนโลกคนละใบเลย แต่ละฝ่ายเสนอแผนที่สุดโต่งในมุมของตัวเอง มันก็เลยไม่มีจุดร่วมที่จะเริ่มคุยกันได้เลย
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามใหญ่ที่สุดเลยค่ะว่าทำไมประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ถึงดูเหมือนจะไม่มีอำนาจพอที่จะกดดันให้เกิดสันติภาพขึ้นมาได้จริง
คำตอบก็อยู่ในข้อมูลที่เราคุยกันนี่แหละครับ นั่นเป็นเพราะว่าภายในสหรัฐเองก็ไม่ได้มีความเป็นเอกภาพในเรื่องนี้เลยครับ
ๆ มีความขัดแย้งกันเอง
ครับ ขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรงเลย
ระหว่างใครกับใครคะ
ถ้าจะให้แบ่งง่ายๆก็คือ ระหว่างแนวคิดของทรัมป์ที่มองแบบนักธุรกิจ เขามองว่าสงครามนี้ยูเครนไม่มีทางชนะแล้ว การอัดฉีดเงินต่อไปเรื่อยๆ คือการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำสู้ตัดจบให้เร็วที่สุดดีกว่า
อืม นั่นคือมุมหนึ่ง
ครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งคือกลุ่มอำนาจที่ส่งอิทธิพลมากๆในสหรัฐ นั่นก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตอาวุธครับ
ซึ่งสำหรับกลุ่มนี้สงครามก็คือธุรกิจ
คือธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาลเลยครับ ข้อมูลระบุชัดเจนว่านับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้น ยอดขายอาวุธของบริษัทเหล่านี้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์
โอ้โห
สงครามที่ยืดเยื้อหมายถึงคำสั่งซื้ออาวุธที่ไม่สิ้นสุด ทั้งจากรัฐบาลสหรัฐเองที่ต้องส่งไปให้ยูเครน แล้วก็จากประเทศอื่น ๆ ในยุโรปที่ต้องรีบสะสมอาวุธ
พอฟังแบบนี้แล้วน่ากลัวนะคะ หมายความว่ามีกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากความขัดแย้ง แล้วกลุ่มนี้ก็มีอำนาจพอที่จะกำหนดนโยบายของประเทศได้
ถูกต้องครับ กลุ่มบริษัทเหล่านี้ล็อบบี้รัฐบาลอย่างหนัก เพื่อให้ความช่วยเหลือทางทหารดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เพราะสันติภาพก็หมายถึงรายได้ของพวกเขาจะหายไป
นี่เองสินะคะ คือเหตุผลที่นโยบายของสหรัฐมันถึงออกมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆ
ใช่ครับ มันถูกดึงไปคนละทิศคนละทาง ระหว่างกลุ่มที่อยากให้จบ กับกลุ่มที่อยากให้รบกันต่อไป สุดท้ายทูตที่ส่งไปเจรจากับผู้นำรัสเซียก็ต้องกลับบ้านมือเปล่า เพราะไม่มีอำนาจต่อรองที่แท้จริงไปเสนอ เนื่องจากภายในบ้านตัวเองยังตกลงกันไม่ได้เลย
พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกัน ตั้งแต่สถานการณ์ในสนามรบ ปัญหาภายในของยูเครน แล้วก็ความแตกแยกของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ มันก็กลายเป็นส่วนผสมที่ทำให้สันติภาพดูห่างไกลเหลือเกินจริง ๆ ค่ะ
มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบของปัจจัยลบที่มาบรรจบกันพอดีเลยครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะผลักดันให้ความขัดแย้งดำเนินต่อไปมากกว่าจะหาทางยุติ
ค่ะ ซึ่งจากที่เราได้ฟังกันวันนี้จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์มหาศาลจากความขัดแย้งและสงคราม เรื่องนี้ก็อาจทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า ตราบใดที่ยังมีคนได้กำไรจากสงคราม สันติภาพที่แท้จริงบนโลกใบนี้จะเกิดขึ้นได้ยากเพียงใด วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวินยัตมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรา
ยินดีมากครับ
และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสยาม News Plus นะคะ หากท่านผู้ชมชอบเนื้อหาที่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสยาม News Plus ของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ